สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dollar Channel นะครับ ผมซันนะครับผม วันนี้ก็มีปืนดีๆมานำเสนอมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือปืน Army Johnwick นั่นเองนะครับผมถ้าใครที่เคยดูภาพยนตร์เรื่อง John Wick 2ก็น่าจะคุ้นๆตากันอยู่นะครับผมเป็นปืนที่จอห์นวิกเขาใช้นะครับผมในหนังเรื่องจอห์นวิกภาค 2 นะ ก็คือ ทำขึ้นมาพิเศษแหละทำขึ้นมาพิเศษ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือที่จริงแล้วมันคืออะไร มันน่าจะเป็นพวกโค้ 1911 ผสมกับกล็อกหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะทำขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่ามันก็คือสวยดีที่เลือกซื้อมาเพราะว่ามันสวยดีครับสำหรับตัวผมนะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแบบเนี้ยนี่ ลำกล้องก็จะเป็นสี เนี่ยสีแบบว่าสีทองเหลืองคือสวยคือชอบตรงเนี้ย มัน match กับสีดำไงเนี่ยสวยดี แล้วก็ ไม่ต้องไป custom อะไรละคือทำมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วปืนตัวนี้เสร็จเรียบร้อย คือไม่ต้อง custom หรือว่าไปทำอะไรเพิ่มเสริมเติมแต่งแล้วเนี่ยบอแม็กก็มีมาให้โดยอัตโนมัติเลยเนี่ยครับเห็นไหมนี่เรียบร้อยเลย ส่วนลำกล้องเนี่ยยาวมากยาว 5.4 นิ้ว ยาวกว่าปืนไอตัวที่แล้วไอตัว custom ที่ผมรีวิวไปอีกนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวนี้มันมีข้อพิเศษก็คือมันเป็น double action นะผมก็คือเราแค่ นี่ ง้างนก แค่นี้ก็สามารถลั่นได้แล้ว นี่คือเขาเรียกว่า double action นะครับผม ก็คือการยิงแบบ double action ก็คือไม่ต้องขึ้นลำก็ได้ ใส่กระสุนเข้าไปรังเพลิงเสร็จปุ๊บไปยิงได้เลย ลั่นได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็ทีนี้ มาดูของเรื่องรายละเอียดเขากัน ดูรายละเอียดเขาดิ นี่ grip มือก็ทำมาสวยสลักมาเหมือนพวกลายเกล็ดเกล็ดงูเกล็ดอะไรพวกนี้นะ สวยงามมากเลย ดูแบบว่างานประณีตงานเนี้ยบนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้ว โอเคลำกล้องทองเหลืองสวย ตัวนี้เป็นสไลด์เหล็กหรือบอกว่าตัวนี้เป็นสไลด์เหล็กนะ เพราะว่า เขาไม่ได้ custom สไลด์อ่ะมันเป็นสไลด์เหล็กเขาไม่ได้เปลี่ยนสไลด์เป็นอลูมิเนียมเป็นสไลด์เหล็ก สไลด์เหล็กมันก็จะหนักกว่าตัวที่แล้วหน่อย แต่ว่าเวลายิงเวลา มันเตะหนักมากมันถีบหนักมาก เวลามัน blowback กลับมาเนี่ย มันคือมันเตะหนักมากครับผมตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ ใช่ แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยผม ลืมบอกประโยชน์ของหลังอ่อนไปใช่ไหมที่บอกเกริ่นไว้ว่าจะบอกประโยชน์ของหลังอ่อน ประโยชน์ของหลังอ่อนเนี่ยก็คือมีเอาไว้มันก็คือเขาเรียกว่า มันคือ safe มันคือ safe อีกตัวหนึ่งนั่นแหละครับผม safe อีกตัวหนึ่งนั่นแหละเอาจริงๆแล้วมันก็คือ safe อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูจะได้เข้าใจเนาะ เป็นแบบนี้สมมติผมขึ้นลำปุ๊บ มีปืนมีศูนย์ในรังเพลิงนะ สามารถยิงได้เลยนะตอนนี้สามารถปืนลั่นได้เลยหนึ่งง้างนกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ถ้าผมกดขึ้น safe ไว้ นี่ขึ้น safe ไว้ก็ยิงไม่ได้ถูกต้องนะโอเค safe ลงแล้วตอนนี้พร้อมยิงละ แต่ผมไม่ได้กำปืนแน่นไง ผมไม่ได้กำปืนแน่นผมไม่ได้กำหลังอ่อนเนี่ยปืนมันก็ยิงไม่ออก มันคือการกำปืนไม่แน่นแต่ถ้าผมกำปืนแน่น ถ้าผมกำปืนปกติแน่นๆเนี่ยแล้วยิงออกไป มันก็จะลั่นแบบนี้นะครับผมก็คือเนี่ยลั่นลูกหมดก็สไลด์ครับปกติเหมือนปืนจริงทั่วไปนะหมดลงโอเคนี่เรียบร้อยโอเคเคลียร์สไลด์ ลืมกดล็อกโอเคเคลียร์สไลด์เรียบร้อย แล้วก็เนี่ยตัวนี้ที่เขาเขียนบอกมาก็คือมันจะเป็นตัว Combat Master แล้วก็ Taran Tactical Innovation เนี่ยมันหมายความว่า มันเป็นปืนที่ถูกออกแบบมาจะสำหรับพวกหน่วยสวาสำหรับการจู่โจมสำหรับการทางทหารคือบุกได้เลยอะไรแบบนี้ไม่ต้องไป custom ไม่ต้องไปอะไรมันแล้วก็คือทำมา สมดุลเรียบร้อยแล้วอะครับผมเนี่ยขนาดความยาวเรียวพกง่ายและที่สำคัญแม่นมากแม่นมากรุ่นนี้แม่นแม่นมากนะครับผม โอเคก็เป็นระบบ magazine ก็รู้กันอยู่แล้วแหละเนาะ แล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็มีแค่นี้แหละตัว สำหรับตัว Army Johnwick นะ เพื่อนๆท่านใดชอบนั่นแหละเหมือนเดิมลองไปหาดูเอาครับผมนี่วันนี้ก็มารีวิวให้ฟังสวยมากเลยมีรางมาให้ในตัวด้วยราง 20 มิลไปติด red dot หรือว่าจะไว้ติดไฟฉายหรืออะไรก็แล้วแต่เลยครับผมติดได้หมดเลยศูนย์มาให้สวยงามคือมันลงตัวน่ะตัวนี้ผมชอบก็เลยซื้อมา ครับ แล้วก็ขออธิบายนะก็คือว่าปืน BB ที่ผมซื้อมาทั้งหมดเนี่ยที่เอามารีวิวเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเอามาขายหรือเอามาทำการตลาดหรือว่าอะไรนะครับก็คือแค่เอามารีวิวให้ฟังเฉยๆจากคนเล่นจริงนะจากผมเล่นจริงแล้วก็จะเผื่อมีเพื่อนๆหรือพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะนำเอามาเล่นเอามาทำอะไรเงี้ยเอามาเล่นเอามา ยิงเป้าเอามาระบายอารมณ์เอามาผ่อน <laughs> เอามาเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมยามว่างอ่ะ ก็ซื้อได้ก็สบายสบายก็มาเล่นได้ราคาก็ไม่สูงมากก็หลักพันก็ประมาณ 4,000 บาทอะไรประมาณนี้นะฮะผม ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมแต่คุ้มค่ามากผมพูดได้เลยปืนกระบอกนี้ ครับ โอเค ก็ จบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวเจ้าตัวปืน Army Combat Master John Wick นะครับผมซึ่งอยู่ในหนังเรื่อง John Wick นะรู้กันอยู่แล้วแหละ โอเคก็ จบไปแล้วครับผมงั้นก็วันนี้ ก็คงขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมงั้นรบกวนฝากติดตาม EP ต่อไปว่าผมจะมีอะไรดีๆหรือว่าจะมีของเล่นหรือว่ามีปืนอะไรใหม่ๆมานำเสนออีกก็ ลองติดตามชมนะครับผมสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ